สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีแฟนเพจอาร์ทธนกรหมอลำใจเกินร้อยนะคะ แล้วก็ช่องยูทูบอาร์ทธนกรหมอลำใจเกินร้อยค่ะพี่น้องคะ มาเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้มากินเมนูอันนี้นะคะ เมนูสุดแซ่บนะคะ อาหารอีสานค่ะ นี่คือเมนูย้อนอดีตนะคะ สมัยแต่กี้บ่ค่อยมีเงินเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ กินแบบบ้านๆ เฮานะคะ นี่คือเมนู อันนี้ก็ล่ะเขาเอิ้นว่า <laughs> ปลาทูหอมพี่น้อง นี่แม่นงกะใส่ไฟหอมๆ นะคะ พี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันค่ะ กินข้าวแลงค่ะพี่น้อง แซ่บๆ ค่ะ แซ่บๆ พี่น้อง ว้าย พี่น้อง แจ็คกี้โทรมา ขอรับสายแจ็คกี้ก่อน ฮัลโหลแจ็คกี้ ฉันมากินชาบู เฮ้ย เฮ็ดหยังอยู่เนี่ย กินหมูกระทะติ แซ่บบ่ โอ้ย ฉันมากินชาบูอยู่ร้านหน้ามอนี่ เขาเปิดใหม่ แซ่บแซ่บ น้ำจิ้มแหมแซ่บแซ่บเธอ แซ่บกว่าร้านนั้นที่เธอพาฉันไปกินอีก ฉันก็มากินกับเด็กน้อยล่ะเนาะ ระดับแม่นม เด็กน้อยปีนี้แฮงหลาย จะสิเอิ้นไผมาก็ได้ตั๊ว บ่ เธอสิมามื้อใด สิ้นเดือนบ่ นี่ล่ะ ร้านหน้ามอนี่ล่ะ เขาเปิดใหม่ แซ่บคือหยังนี่ มีฮอดอันปลาหมึก ปลาหมึกสด ปลาหมึกสดสด กุ้งสดสด นั่นน่ะ แล้วกัน หยังเกาะอันที่เธอมากินหั่นแหม ที่เธอถามอยู่เนี่ย กุ้งแช่น้ำปลากับกุ้งดองซอสเนี่ยน่ะ ที่เธอมากินอัน ที่เธอมักซื้อมากินน่ะ ร้านนี้ก็มีอาหารทะเลนี่ ซาบลาบ มีแต่แนวแซ่บๆ มีฮอดเนื้องัว แต่ฉันว่าน้ำจิ้มแซ่บว่ะ อยู่นี่ อ้าว เธอกลับมาสารคาม เธอต้องมากินแล้ว สิพาไปกิน เที่ยวให้ม่วนเด้อ อย่าลืมของฝากเด้อล่ะ ไปไป โอเค พ้อกัน อย่าลืมของฝากเด้อ เดี๋ยวกลับมาฉันสิพาไปกิน ชาบูอีหยัง ปลาทูหอมบ่วะ